ถ้าเรามองกว้างออกมาอีกอาจารย์
ครับ
มองกว้างออกมาในมุมของภาพการเมืองทั้งหมดโดยภาพรวม การ ออกมาของคุณทักษิณในครั้งนี้ มันจะส่งผลอะไรกับภาพการเมืองไหมมันจะมีแรงสะเทือนอะไรไหมในภาพการเมืองนะทั้งหมดเนี่ยขบวนการขับเคลื่อนต่างๆมันจะมีการเปลี่ยนแปลงไหม
เพื่อไทยจะเป็นเป้ามากขึ้นต่อไปนี้เลนส์ทุกเลนส์จะมองไปที่เพื่อไทยว่าจะขยับอะไรแล้วก็เวลาเกิดความขัดแย้งทางการเมืองเนี่ยใครเป็นคนคลี่คลายความขัดแย้ง นะครับไม่ว่าจะเป็นความขัดแย้งในพรรคร่วมรัฐบาลนะครับ
อืม
ความขัดแย้งในพรรคเพื่อไทยนะครับความขัดแย้งในการบริหารนโยบายต่างๆนะครับผมคิดว่าต่อไปเนี่ยเพื่อไทยจะถูกสังคมจับตามองมากขึ้นเรื่อยๆแล้วต้องอย่าลืมว่าเราปฏิเสธไม่ได้หรอกครับว่าตัวละครหลักของพรรคเพื่อไทยเนี่ยมันมีอยู่3คน
อืม ครับ
คนที่1คือคุณแพทองธาร
อืม
นะครับคนที่2คือคุณเศรษฐา คนที่3คือคุณทักษิณ
อืม
ผมว่า แม้กระทั่งเด็กป.6 ที่พอจะรู้ป.6 อาจจะยังไม่รู้เยอะแต่ว่าเอาเป็นว่าคนทั่วไปแล้วกัน
ฮะ
เห็นทักษิณเห็นเศรษฐาเห็นแพทองธาร
เออ
คุณคิดว่าใครใหญ่สุด
ผมนั่งดูเทปนี้ <laughs> จะถามคุณออก
เอาอย่างนี้คุณคิดว่าเศรษฐาทักษิณแพทองธารใครเล็กที่สุดอ่ะ
เนี่ยก็ให้ผมตอบอีกอะ ตอบยากนะตอบไม่ได้เอาว่าเขารู้กัน
นั่นแหละ
คนดูรู้
รู้กันเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับมันมีปัญหาแน่นอน
เออ เออ
มีปัญหาแน่นอนการที่มีอำนาจคู่แล้วซึ่งตอนนี้ไม่ใช่อำนาจคู่แล้วนะ
เดี๋ยวอาจารย์จะบอกว่าเป็นนายกสองคนป่ะ
ไม่ใช่นายกสองคนแต่มีอำนาจนายกมันมีคนเดียวอยู่แล้ว
อ่าอ่า
นายกมันเป็นเรื่องทางกฎหมายมันมีคนเดียวอยู่แล้วแต่ว่าอำนาจมันคู่ได้ไง
อ่า
สมมุติผมเป็นพรรคเพื่อไทยเป็นคนที่รอบที่แล้ว ลงขันไปสมมุตินะครับ สมมุติรอบที่แล้วลงขันไปสัก300
สมมุตินะ
บาท
อืม
ไม่ใช่300 ล้านนะเยอะไปเอาเป็น300 บาทแล้วกัน
ครับครับ
แล้วรู้ว่าอีกคนหนึ่งลงไป50 ไอ้คนลง50ได้เป็นรัฐมนตรีแต่คนที่ลง300ไม่ได้เป็นรัฐมนตรีอ่ะ
อ่า อืม
ผมจะทำยังไงกับเรื่องนี้ ระหว่างหนึ่งคุยกับคุณเศรษฐากับระหว่างที่สองไปบ้านจันทร์สองล่าเลย
อ่า เออ
นั่นแหละครับ
ทางตรง
กระบวนการที่มันจะเกิดมันจะเป็นแบบนี้ครับ
อ่าคือหลังจากนี้เราจะเห็นหน้าบ้านจันทร์สองล่าหัวกระไดไม่แห้ง
ใช่ หรืออาจจะไม่ต้องถึงขั้นหน้าบ้านก็ได้เพราะมันประเจิดประเจ้อ นะครับก็วิดีโอคอลกันไป
อืม
นะผมเชื่อว่าในระยะอันใกล้เนี่ยคงจะมีการปรับครม.นะครับแต่ระยะอันใกล้คงไม่ใช่แบบเดือน2เดือนนะครับเพราะว่า
อืม อ่า
มันจะประเจิดประเจ้อ
ฮะ
นะครับแต่ว่าผมว่าในระดับ3 เดือน4 เดือนเนี่ยเห็นแน่
เพราะคนพูดเยอะนะคุณทักษิณออกมาแบบนี้เนี่ยปรับครม.แน่ๆ อาจารย์ว่า3 เดือน
ผมว่าไม่มีทางต่ำกว่า3อาจจะเป็น3อาจจะเป็น4
ฮะ
ต้องอย่างน้อยต้องให้มันเรื่องคดีคุณทักษิณต่างเคลียร์ให้หมดก่อน
ครับ
นะครับคดีคุณทักษิณที่อัยการบอกก็คือจะเคาะฟ้องไม่ฟ้องเมษา
ใช่
ใช่ไหมครับเราก็อาจจะต้องดูเวลาระดับพฤษภาหรือมิถุนา
อืม
ให้เรื่องมันไม่ใกล้กันเกินไปเพราะยิ่งใกล้มันยิ่งชัด
ครับ
ยิ่งชัดเนี่ยความเหนื่อยในการไม่อายมันก็จะเยอะ
ความเหนื่อยในการไม่อาย
ความเหนื่อยในการไม่อายมันจะเยอะ
เออฮะแต่ปรับแน่
ปรับแน่
เพราะ
โอ้ คนที่เขาช่วยพรรคเขาก็ไม่ได้มีตำแหน่งกันทุกคนนะ
แสดงว่าที่ผ่านมาต่อสายไม่ถึงเหรออย่างนี้เหรอ
ผมว่าทุกคนที่อยู่เพื่อไทยรู้ว่าในรอบที่ผ่านมาใครเป็นคนเคาะตำแหน่งเอาอย่างนี้แล้วกัน
อืม
ซึ่งคนที่เคาะไม่ใช่คุณทักษิณเป็นคนอื่น
อืม
เพราะฉะนั้นรอบนี้เนี่ยคนที่ไม่ได้เข้าไป
ฮะ
ก็คงจะต้องพยายามเข้าหาคุณทักษิณให้ช่วยเคาะ
ครับ
แบ่งกันเพราะรอบที่แล้วผู้หญิงเป็นคนเคาะรอบนี้ผู้ชายก็ต้องเคาะให้มากขึ้น
มีหลุดมานะผู้หญิงเป็นคนเคาะนะ
ครับ
<laughs> ทีนี้พูดถึงปรับครม.เนี่ย อาจารย์มันจะถึงขั้นปรับนายกไหม
ปรับนายกคงไม่ง่ายนะครับเพราะว่า คุณเศรษฐาก็ ไม่รู้จะทำยังไงจะเอาแกลงยังไงอะอย่างคุณสมัครตอนที่พรรคพลังประชาชนของคุณทักษิณ
เออ
จะถีบหัวแกเนี่ยมันก็ต้องเกิดจากการที่ศาลรัฐธรรมนูญ นะครับตัดสินว่าแกทำกับข้าว
อืม
นะครับแล้วก็รับเงิน
อืม อืม
เพราะฉะนั้นมันต้องมีกระบวนการขององค์กรทางกฎหมายก่อน
ครับ
ที่เปิดทางนะครับให้คุณเศรษฐาอยู่ไม่ได้
อืม
แล้วหลังจากนั้นเมื่อคุณเศรษฐาออกไปด้วยกระบวนการทางกฎหมายเนี่ยก็คล้อยถึงเวลาเปลี่ยนนายก แต่ถ้าใช้เพื่อไทยเดินเกมเองเนี่ยไม่ได้น่าเกลียดเกินไปแล้วคุณเศรษฐาคงไม่ยอมด้วย
อืม ฮะแม้ว่าจะมีคนบอกคุณเศรษฐาคือดาวดับไม่มีแสงแล้วพอคุณทักษิณกลับมา
ก็ ต้องดูต่อไปว่าคุณเศรษฐาจะวางตัวยังไงแต่ก็ลำบากวันนี้พูดจริงๆวันนี้ผมคิดว่าคุณเศรษฐาให้สัมภาษณ์ไม่ค่อยดีคุณเศรษฐาดูมีอารมณ์มากเกินไป และคุณเศรษฐาดูหงุดหงิดง่ายเกินไปวันนี้เป็นวันที่คุณเศรษฐาควรจะให้สัมภาษณ์ด้วยความไม่หงุดหงิดขั้นสูงสุด
อืม อืม
นะครับเพราะว่ายิ่งคุณเศรษฐาหงุดหงิดเนี่ยคนก็จะรู้สึกว่าเรื่องคุณทักษิณเกี่ยวกับคุณเศรษฐามากขึ้นคุณเศรษฐาถึงหงุดหงิด ใช่ไหมครับอย่างพวกเราเนี่ยเราคุยกันเรื่องคุณทักษิณแต่เราก็ไม่ได้หงุดหงิด นะครับเราก็มองเป็นเรื่องมันเป็นปัญหามันตลกดีมันทำกันขนาดนี้เลยแล้วแต่เราไม่หงุดหงิด
อืม ครับ
แต่คุณเศรษฐาเนี่ย หงุดหงิดเยอะไปหน่อย นะครับวันนี้คุณเศรษฐาคุมอารมณ์ไม่ดีทั้งที่เป็นวันที่ถ้าเป็นฟุตบอลคือวันนี้เป็นวันระดับวันแดงเดือดนะ
อืม อ่า
คุณเศรษฐาต้องเตรียมความพร้อมระดับแมนยูต้องเจอลิเวอร์พูลอะ แต่วันนี้คุณเศรษฐากลับลงสนามเหมือนกับเป็นแบบ นอริชเจอลิเวอร์พูล
อ่า
อย่างเงี้ยมันไม่ใช่
ฮะ ใส่หน่อยใส่เข้าไปเยอะหน่อยเออ
นั่นแหละปัญหาของวันนี้เป็นแบบนี้
ดูคลิปจบแล้วนะครับ อย่าลืมกดติดตามและสมัครสมาชิก YouTube matichon TV โดยการสแกน QR Code ด้วยนะครับ